จินตลาเห็นตัวใดครับ จินตลา
จ้า
เห็นตัวใด
ข้อยก็ว่าสี่สามแหละค่ะ
ก็ว่าสี่สามคือกัน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็นี่เป็นพิธีนะครับพิธีของหวยของชาวเขมรหรือว่าชาวกุยนะครับ ชาวเขมรหรือว่าชาวกุยนะครับ ครับ
ของหลวงปู่สวงอีก
สวงเยอะแยะ
เออรายงานอาจารย์โกยไป
เดี๋ยวเราจะเงียบนิดๆครับ เพราะว่าอาจารย์แมวเนาะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
จินตราให้ลาบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พุทธบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาพุทธาขอธนาสาธุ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  สาธุ สาธุ บ่ว่าสิเป็น พร้อมทั้งเจ้าไร่เจ้านาหรือว่าเจ้าหัวเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าบ้านเจ้าเฮือน พร้อมทั้งเจ้า ห้วยเจ้าหนอง บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งยาปูก็ดี ผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ที่ลูกเต่าเหล่าหลานมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัย คือบ่ได้ขออีหยังนำมากมาย หาขันแปดพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน พร้อมทั้งผ้าขาวหนึ่งว่า พร้อมทั้งปัจจัยยี่สิบสี่บาทได้นำเข้ามากราบคารวะแก่คุณครูบาอาจารย์ก็ดีผู้ที่มีเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชโชคขอชัย คือขอเลขขอเบอร์
ไม่ไม่ไม่สะดวกในการคุย
คือขอสามตัวบนสองตัวล่าง
ไม่ว่า
ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
กำลังเอาเลขไม่สะดวกในการคุย
อาถ้าหากว่าฮู้ก็ขอให้บอกเพิ่นมาเด้มื้อนี้ก็จะปิดอย่าบังอย่าตัวอย่าต้มให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเสียเงินเสียทอง อาตัวใดมันสิออกก็ขอให้บอกเพิ่นมานะให้มันตรงๆ อาจจะมาตัวมาต้มให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเสียเงินเสียทองบ่เอาเด้ว่าสิมีบาปมีกรรม อาตัวใดมันสิออก ครับไปจงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจากหัวยังขมเมจะทนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจับหัวยังขมเมจะทนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ให้ท่าน อานำเข้ามา นาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ ครับก็จงขอนิมนต์ท่านเร็วๆ อาบว่าจะสิเป็นพร้อมเทิง อาเจ้าทีเจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดี อาบว่าจะสิอยู่ใกล้ก็ดีอาพร้อมเทิงลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาข่มเหงเจงลายแนวใด อาคืออยากมามาด้วยความดีอามาด้วยความเต็มอกเต็มใจ อาบ่ได้มาตัวมาต้มญาติพี่น้องแม้แต่อย่างใด อาแต่อากะสร้างเพิ่น อาบ่เป็นหยังเด้อเพิ่นว่าผู้ใดเรามา ว่าสิเอาอีหยังมาให้เพิ่นก็บ่เอามา อามากราบมามาก็สิเอามาให้ดอกเด้อว่าซั่น อาเทศเว้าแล้วก็บ่เอามาให้เพิ่นเด้อ
นี่ที่เอามาให้
บ่มันบ่แม่นครับในเจ้าที่เพิ่น บอกว่าเพิ่นสิให้หมู่เจ้าเนี่ย นับตั้งแต่นี้ไปสามงวดเด้ อาแต่หมู่เจ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่พากันกินข้าวกินน้ำมีหยังอยู่ใกล้ๆก็บ่เคยเอิ้นเคยกล่าวเพิ่นอยู่เพิ่นกินจักเที่ย อ้าย
โมโหเนาะ
กินแซ่บกินม่วนแต่หมู่เจ้านั่นแหล้ว อ่าเพิ่นบอกว่าหาลังมื้อก็หิวน้ำหิวในจนคอแห้งก็บ่ได้กิน ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านอาลงมาจับหัวยังขมอมเมจธนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ส่งกระป๋องคืนนี่ห้าบาทแม่นบ่เอาเก็บไปไว้
ต้องเลขมันขึ้น
ได้แล้วได้แล้วแม่นบ่ยาย
หกสี่สาม
อีอีอีหยังก็หมู่เพิ่นทั้งนั้นเห็นหยัง
ฝึกหาซี่
เห็นหยัง
หาซี่
หาซี่เออ มันจะบ่ชัดเนาะ
สี่เห็นบ่ สี่นี่นี่สี่
หมานสุกคนหมานสุกคนนะ
เห็นบ่สี่
เออสีอยู่เห็นอยู่
เออนี่สาม
สี่สามมาแล้ว
เออ
นั่นเลขสี่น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 ี่ อืม
ชัดชัด
แต่ว่าโตโตแรกนั่นเบิ่งอย่างหนึงกับว่าเป็นหาเนาะ
อืม
เอ้ยสี่สาม
เอาชัดก็ดีเบิ้งชัด
ครับ นี่เลขสาม
เป้าอีกเบิ้ง
มันก็ขึ้นเป็นล่าง
ตัวไหนนะ
สี่หา
เออสี่หาชัดเจนเลยบ่
ชัดเจนเลย
เห็นก่อนเขา
เห็นก่อนเขาเลยก่อนรู้สึกขึ้นข้างบน
บ่
ครับผม
อันนี้ยังบ่แดงเด้
บ่
เออถ้าชัดเจนนี่ดีถ้าถ้าละเอียดเนี่ยเนียนปุ๊บจะขึ้นเป็นคืออันนั้นเลยเด้
เป็นผา
มันมันเป็นสี่หาเลย
ครับ
ผามันยับ
เดี๋ยวได้เห็นทุกคนใจเย็นแล้วบ่ได้นั่นดอกบ่ได้หายไปเลยดอก
เอ๊ะยี่สิบ
เอาเป่าอีก
นี่มันก็ขึ้นเป็นล่างแดงนี่แหละครับ แต่ว่าผามันมันมันยับแห้งแล้วที่นี่เขาเบิ่งยากนะ นี่เลขสี่ครับนี่สี่นี่สามแท้ๆแล้วนี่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 มัน เออนี่เลขเลขหกถ้าบ่หกก็หาเท่านั้นล่ะ มาที่นี่เลขลาง นี่เลขลางเห็นบ่ หืม สี่ห้านะ คันสี่ห้าก็สิบ่บอกกันนะ อ่าเลขล่าง จังไดก็เลข แปดละนี่ แปดแน่ๆเลยล่ะ นี่ นี่เลขเก้าครับ จังได้ก็แปดเก้าเลย
แปดเก้า
เลขบนนี่
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
เฮ็ดจังได้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สามเลย
หกสี่สาม
ครับ
หกสี่สามกับแปดเก้า
ข้างล่างแปดเก้า
เออเนี่ยเลขเลขแปด
ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับ คุณผู้ชมนะครับหก
อาจารย์สรุปให้แล้วครับคืนนี้
สี่สาม กับแปดเก้านะครับ
ข้างบน
หกสี่สามกับแปดเก้า
สี่สามข้างล่างแปดเก้าครับ
พิมพ์กันหน่อยเร็วพิมพ์กันหน่อย
ก็เลขเดิมครับ ยืนยันเลขเดิม
หกสี่สามกับแปดเก้า
จินตลาเห็นตัวใดครับจินตลา
จ้า
เห็นตัวใด
พะกวาสี่สามนะคะ
กว่าสี่สามคือกัน เลขสามโต้เด้
เด็กสามโต้พัดสองโต้
ขนาดสองโต้
จ้า
จินตลาก็เห็นสี่สามนะครับเริ่มมือนี้
หกนั่นล่ะ
ลงจากเครื่องบินมาวันหนึ่งนี่
สี่สาม หกหกสี่สามครับ เครื่องบินสองหกอย่างนี้นี่หก
แปดเก้าแปด
เลขล่างแปดอันนี้แปดเก้าบ่
วันหลังเอาผ้าไม้มาลงอันนี้ผ้าเขาปัญญามันบ่เห็น
ผ้านี่คันอยากให้มัน เบิ่งชัดแห้งเอาผ้าใหม่ๆสิ อันผ้านี่มันยับหลาย
สีแดงเลย
เออมันเบิ่งยากหาลังเทียมันย่านมันเปื้อนนั่นเปื้อนนี่
แต่ว่าขอปากกาแดงเขียนให้หน่อยหกสี่สาม กับแปดเก้า
ฟังเด้อ
จ้าจ้า
แมนมันบ่ท่านขึ้นจากในนี่
ครับ
มันก็มีคนรูปร่าง ดำแดงล่ะ คนกับบ่ใหญ่บ่อ้วนนะครับ เออเขาว่าเขาอยู่ในนี่ ยี่หยังเขาก็บ่ได้กินได้อยากจ้าเทีย
ครับ
นะเขาก็บ่แม่นคนอยู่ในบ้านนี่ซ้ำ
มูจักชื่อนะครับอาจารย์
หมู่เจ้าบ่ถามเนาะ
ถามถามอาจารย์เดี๋ยวเราเวลา
ตั้งแต่เขาเข้ามาคือบ่ถาม
เนาะโอ้ยลืม
บัดนี้เขาบอกว่าสิให้
เขาชื่อ
สิให้สามงวด
หกสี่สามกับแปดเก้า
เด้อบอกให้ได้ยินกับหูแล้วล่ะ
หกสี่สามแปดเก้า
อืมมันตรงกันกับตัวนี้
อาจารย์คนอยู่นี่ชื่อหยังเพิ่น
อาทีนี้เลขก็บ่หลายเด้
เออ
เออเลขผมเฮ็ดเนี่ยบ่หลาย คือมีดารางกับบนแค่นั้นเองครับ เออคือถือก็ถือบ่ถือก็บ่ได้เปียงเงินเปียงทอง
จ้า
นะ บ่หลายดอกครับ เฮ็ดจังไดมันก็ออกอยู่ในนี่เลขอะ เอาหารเล่นเลยออกอยู่ในนี่แหละ เลขเนี่ยมันสิเหนือกว่านี้ไปก็บ่ได้ต่ำลงมากกว่านี้ก็บ่ได้หรอกครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์คนอยู่นี่ชื่อหยังมันบอกมันบ่ถือ้
โอ ยเวลาเขาเข้ามาก็บ่ถามเนาะ
เขาจะหัว
อืมก็บ่ถาม
ผมมาไหว้มา มาว่าเล่าบูจักซื้อเหล้าบอกว่าถือนะครับ อยากรู้ว่าซื้อเพิ่นซื้อหยังอยู่ในนี่
ตัวเลขให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับสรุปตัวเลขให้แล้วนะครับก็คือเลขอยู่ตรงนี้เลยนี่ อยู่กับอาจารย์อุนี่
ก็บ่ถาม
ถือกันกันเด้อ
อ่ะ เดี๋ยวถือหน่อย นี่ หก สี่สาม
แปด
กับแปด เก้า
สวยสวย กันเอาเขียน
ไอ้เขียนแล้ว
กันเอาเขียนอ่อนแล้ว
โอ้ยซ้ำเนาะ
หกสี่สามกับแปดเก้าครับ
แปดเก้าคือสิอันเนาะ
อย่าอันเด้ออย่าอันเด้อห้ามอันห้ามอัน
ห้ามอันเด้อเจ้ามือเอ้ยห้าม
เออห้ามอัน
เจ้าลูกเดียวบ่ได้ดีครับ
ถ้าอันละสิบ่ได้เงิน แม่นบอกกินตลา ขอวอนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
ก้าป่าก้าเฟืองสิพระพาเราไปโลด
นี่เอาไป
เชิญเนาะอันนี้เขาก็ว่าเขาบ่ได้บอก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ